ก่อนที่ผมจะเดินทางที่ตอนที่ผมจะเดินทางไปประเทศเกาหลี มันมี มันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับ ที่ทุกคนได้ร้อง แล้วก็มอบให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจ ก่อนที่จะไปประเทศเกาหลี เวลาที่ผมเหนื่อยเวลาที่ผมท้ออย่างไรก็ตามนะครับเพลงเพลงนี้ จะยังคงอยู่ในใจผมเสมอ เพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงที่พวกคุณเคยร้องให้ผมฟังและวันนี้ ผมอยากจะร้องให้ทุกคนฟังเช่นกันครับ ขอฟังทุกคนร้องอีกทีได้ไหมครับในเพลงนี้ อยากกล่าวคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อยากเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงและอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกากัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง จะคันลองให้ไฟกว้างและสร้างสรรค์ เมื่อดวงไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแต่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ มาขอสักทีได้ไหมครับ จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยหอน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ ลองดู วันซนซนกับคนสำคัญครับ วันนี้ เจมได้มาเป็นบนเวทีนี้เพื่อให้คนสำคัญทุกคน ให้ได้ดูนะครับ เจมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากนะครับ ที่เลี้ยงดูเจมมาและขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านครับที่คอยอบรมสั่งสอน ขอขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกวันในวันนี้นะครับที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ถึงมันจะ ยากลำบากก็ตาม ต้องขอขอบคุณนี้ด้วยครับวงดนตรีครับ ที่เล่นเพลงเพราะๆให้เราฟังนะครับวง Definition ครับ และที่สำคัญครับจริงๆแล้ว ผมอยากขอบคุณที่สุดคือทุกคนในวันนี้ครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ได้ ดีใจแล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับ